วัสดีจ้า วันนี้เราจะอยู่กันในเกม Legend of Stickman และวันนี้เราจะเราจะปั้นตัวละครกัน นั่นก็คือตัวละครนี้เพิ่งซื้อไปเมื่อวานอยู่ เออไหนหน้าไหนหน้าไหนหน้าดูสิ นี่ไงตัวนี้คาบ้า ใจเย็นๆใจเย็นๆเรามาที่นี่เพื่อปั้น เราไม่ได้มารีวิวและไม่ได้มาซื้อ skin โอเค เพราะฉะนั้นเราจะปั้นตัวนี้ก่อน เอออันนี้ อันนี้หมัดเหล็กลูกรักผมเองไม่ต้องห่วง การเล่นไม่ อันนี้ก็คงจะได้ใช้อยู่ ไม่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 รอฉันปั้นแกก่อน โอเค ถ้าทุกคนถามว่ามีเพชรมีเพชรอยู่หกร้อยเอาไปทำอะไร แน่นอน กดไปที่สมบัติ การสุ่มเกลือไงล่ะ โอเคมาวันนี้ต้องได้ของม่วงหนึ่ง ต้องได้ของม่วงเป็นโจมตี โจมตีไม่ก็เลื่อนไม่ก็ป้องกันก็ได้แต่ขอโจมตีหนักๆนะ ขอสีม่วงด้วย ว้า อุ้ยกรอบผ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้กรอบผ้ามาสองอันกูไปให้ใครวะ อ๋อกรอบผ้ากรอบผ้ากรอบผ้านี้ให้กาเลน โอเค คุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ yes ดาบสั้นม่วง ตีไม่สาเกตใจอยู่นะ เฮ้ย ได้แล้ว อู้ป้องกันนี่กูด ปุ่มไปให้หมดไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ได้ <laughs> อู้ ผมว่านี่นี่ผมน่าจะเอาดาบกับกรอบจะไปให้ปีศาจอู้ ว่า อัดคลิปได้เพียงแค่หนึ่งนาที ของหมดตัวแล้ว very good มากแต่ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะ ใส่ ใส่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  ข่าวบ้านนี่ผมรู้จักสภาพนะ มันเน้น damage ไงไม่รู้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขอทำการเอาอันนี้ออกก่อน เอาเลื่อนเข้ามา มัน off ยังไงวะ off off เอช พี เพิ่มด้วย เออว่ามันดู off อย่างนี้ได้เหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย อืมมี เอช พี เพิ่ม เอช พี อยู่แปดร้อยสิบเพิ่ม Attack อู้เยอะอยู่นะเนี่ย อู้วันนี้ก็พอยังไม่แพ้กันนะดาบกว้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฟาร์มมาใหม่ ถึงเวลาถลุงเงิน บ๊ายบายนะ ห้าหมื่นฉันฟาร์มมา <laughs> บ๊ายบายเจอกัน เหมือนจะไม่พอ เหมือนจะไม่พอ โอเคทุกคน เดี๋ยวกลับมา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา เออ โชว์สดๆเลยนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง มา เดี๋ยวเราจะไปอันนี้ผมเพิ่งเล่นถึงด่านสี่นะทุกคน ทุกคนจะสงสัยว่า เอ่อ ทำไงให้แบบว่ามันได้เพชรเยอะขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวครบห้าสิบ sub เดี๋ยวค่อยบอกนะ ว่าผมฟาร์มเพชรเยอะๆได้ยังไง ห้าสิบ sub เดี๋ยวบอกให้ เนี่ยตามจำนวนเพชรเนี่ยห้าสิบเนี่ย ตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าๆยี่สิบไม่เป็นไร ป่าได้เวลารีวิวตัวละครคลาวป้าแล้ว ผมว่า เราจะให้มันเน้นศักยภาพมากที่สุด โอเคปะเอาหมัดเหล็กออก ไปเขาป้า ฉันเล่นตัวนี้มากเลยนะเนี่ย ปะ การโจมตีปกติก็จะเป็นการแบบคือมันจะฟันรัวหน่อย ถ้าสังเกตจะฟันรัวมาก และถ้าปิดท้ายเนี่ย จะเป็นการเตรียมการสังหาร อืม อ่า skill แรกนะทุกคน skill แรก เป็นมันจะเป็นการปล่อยดาวกระจายไปข้างหน้านะฮะ แต่ reload เร็วเหมือนนะเนี่ย ไม่ โอ้ skill สอง โอ้ skill สอง แต่มันต้องกดรัวๆ โอ้ อันนี้ skill ที่สาม ปั่นตา เสียดายจังยังไม่ได้แต่ไม่ได้ดู skill ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันอีกทีนึง ปะเดี๋ยวเราไปอ่าน skill ดูซิว่ามันมีอ่าน skill ไหมที่ที่เล่นผ่านมาไม่เคยอ่านเลย skill เนี่ยอู้ มีการสร้างความเสียหายด้วยนะเนี่ย ให้เลยทุกคนเราเราจะไปดูกัน เราจะไปดูอีก อีกอ่าอีกอีกหนึ่ง skill ที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ใช้คาป้าเวลสองอุบาทจังเนอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าที่จะรีวิวคาป้าถึงเวลสิบแน่ๆฮะเออยอมรับนะว่ากว่าจะเอาตัวหนึ่งถึงเวลสิบได้นี่นานอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดู skill ที่ของตัวที่เหลือกันไปไปดูกันเลย ไป ครับ อืม ถ้าที่ระยะสั้นหน่อยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ไปไปต่อเว้ย อืม ยิ่งกว่าเซนบงสกุระเซนบงสกุระสแลด แต่ได้เราปิดฉากแล้วทุกคน อ๋อ เป็นการทำให้ตัวเองกลายเป็นเงานะคะ อันนี้แค่มารีวิว skill นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเต็มกันในคลิปหน้าเลยนะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่การเปิดเฉยๆของตัวละคร แต่ตัวละครที่เหลือมาแน่ๆฮะ แต่ว่าตัวถัดไปจากคาป้าก็น่าจะเป็นตัวละคร อ่า ตัวต่อไปเดี๋ยวนึงดูก่อนตัวอะไรดี ตัวต่อไปนะแต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรีวิวคือนักพรตตัวนี้กันนะฮะ ตัวต่อไปแต่อาจจะต้องรอนานหน่อย เอาจริงๆตรงนี้ผมเป็นแบบ footage ก็ได้นะ แบบเป็น footage ว่าช่วงนี้ผมทำอะไรอยู่ เออ โอเค เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดู footage กันนะฮะว่าช่วงว่าช่วงระหว่างนั้นอะผมไปทำอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
Three, two, one, go!